คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาคำที่หยาบคาย ผู้ชมที่เป็นเด็กน้อย ควรได้รับคำแนะนำก่อนรับชม ก่อนเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อขออภัยในคำหยาบ โดยคลิปนี้ก็สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเรื่องกระสือคนงาม
เฮ้ยจะมันยากน้ำปวดขี้ปวดเหี่ยวนี่ สมมาคอยเฮ็ดเส้นกูแล้ว ผีกระสือ หา อีมะลิเป็นผีกระสือ
มะลิเป็นสาวงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่ว่าเป็นคนปากร้าย แต่จิตใจดี มักช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนนี้ก็ท้าวใบที่แอบมักสาวมะลิ โดยบ่เบิ่งสารรูปเจ้าของ แต่งตัวก็สกปรกมอมแมม เป็นตาขี้เดียดหลายพี่น้อง เบบูเบบูเบบู
แม่นหยังละมักอันนี้ก็ได้ เอาดอกไม้มาให้กูอีกแล้ว ยามใดก็มีแต่ดอกไม้ดอกไม้บ่เคยเอาเงินมาให้จักเทื่อ หามันนี่ กินฟรีตลอด
เฮ้เฮ้จุบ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 
สากใส่หัวซะบ่ไปนั่ง สาวมะลิคนงาม เอาตำบักหุ่งสองโคก สิกินอยู่นี่หรือสิกินอยู่เฮือน ก็กินอยู่นี่แหละ กินตำบักหุ่งไปนำเบิ่งคนงามไปนำ บุ๋ยสุมาหาใส่ข้าวล่มแถวนี้เด้อขี้เดียดก็ให้อายหยอกแน่กว่า นึกว่ากินเป็นแต่เหล้ากินข้าวก็เป็นเนาะหามันเอ้ยขบตีว่างามเตะปากได้ได้นี่ บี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 ไม่หยังอีกบักฮาเนี่ยก็ได้โอโต้บักฮาเนี่ยมันก็มักสาวมะลิคือกันตัวนี่จ้างมึงก็บ่ได้เห็นหลืบดากเขาดอก เอาสแต็กของอายไว้ล่ะบ่แมนของบักใบมัน
เฮ้บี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 
หามันนี่ ฟันศอกใช่บ่บักมันหัวใจ แน่แน่มันทะลึ่งกับกูอีกแล้ว อย่าเด้อกูเตะเอาเด้อ สุเฮ็ดหยังมาเด้อมันผีบ้ามักอันนี้
เฮ้จุบจุบ
สิแตกแล้วแล้วก็ล้างจานเด้อใบอ้ายเปลี่ยนเป็นล้างจานบ่ได้บ่บ่มีคนล้างแล้ว สิแตกแล้วก็จ่ายเงินมา
นี่แหละพี่น้องชีวิตของมะลิยามกลางเว็นเลาก็มีอาชีพขายตำบักหุ่งแต่ว่าตกกลางคืนมาเลาก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งนี่แหละคนเฮาบ่สามารถเลือกเกิดได้และเลือกสิ่งที่อยากเป็นได้
อีหมอ พังกูสิเว้าให้ฟัง แม่นหยังอีหมอ มึงหูบ่ว่าอีมะลิมันเป็นกระสือ ฮะ อีหลีบ่อีหมอ มึงสุหาเว้าไปทั่วเด้อ เดี๋ยวมันสิจกตับเอาได้ อีหลีบ่อีหมอ กะอีหลีหั่นตัว กูเห็นกับตา บ่น่าเชื่อว่ะ คนก็บักงามๆแหม แต่มันก็ใจดีอยู่ได้อีหมอยามบ่มีเงินก็ไปยืมมันได้ จักหน่อยนี่เงินค่าปุ๋ยข้าวเขียวก็ได้ไปยืมมันละกูว่า ยืมก็ยืมแล้วได้มึง กูบ่เอานำใดมึงก็สุคิดหลายมันอาจสิบ่แม่นก็ได้ บุ้ยกูเห็นกับตาสิบ่แม่นได้จังไดบ่สั่นมันก็ได้ผัวแล้วล่ะ มึงเบิ่งติคนบักงามๆแหมบ่ได้ผัว บุ๋ยมึงก็สุเว้าให้มันหลายมันอาจสิบ่ทันพ้อเนื้อคู่ก็มีคนมาจีบมันบ่ได้อึด มันก็ยังบ่เอากะยาบ่เชื่อกะยามึงกูบอกแล้ว
แต่ละมื้อใบก็บ่ได้มาขอกินมะลิซื่อๆเดะ ใบก็ได้ซอยมะลิล้างถ้วยล้างจาน บางคนครอบครัวขากเขินก็ได้มายืมเงินนำมะลิ
มะลิให้เอื้อยยืมเงินแน่โตผู้ขายเครื่องหั่นน่ะยืมอีแล้วเนาะ โตเก่าหึงปานใดสิคืนโอ้โหยกะเอื้อยบ่ทันมีให้เอื้อยขายบักตู้ก่อน ขายข้วยเถิกว่าหันคือบ่มาใส่แน่ซะนะโอ้ยเว้าก็เว้าเด้ออีหล่ะผัวเอื้อยน่ะมันสูบมาก็ว่าสิมาใส่ให้อยู่แต่มันเบิดก่อนสิเอาเท่าใดล่ะเอา สองพัน ยามใดล่ะเจ้าสิมาคืนเดือนหน้าลูกเฮ็ดงานอยู่ไทยสิผากมาให้เอออันมะลิอย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อเฮาถามแน่เงี้ยติ่งว่าโตเป็นกระสือแม่นอีหลีบ่สิเอาอยู่ว่าเงินนี่เฮ้อฮอดมื้อละสวยท่วงเด้อขี้ข้านท่วงเออบ่ลืมดอกกระเสื่องไว้แน่เงินน่ะสวยผัวเอาไปสูบมาหลายอุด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 จังไดใบล้างแล้วแล้วบ่ถวยน่ะอุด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 ล้างแล้วแล้วก็เมื่อสามันคำแล้วอุดอุดจุบจุบสุมาทะลึ่งแถวนี้เด้อกอกใส่หัวเด้
ด้วยความงามของมะลิบ่ว่าสิเป็นกลางเว็นหรือว่ากลางคืนบ่ว่าสิเป็นพ่อฮ้าง ผู้บ่าว ผู้เฒ่า ก็ต้องมาแวะเวียนมะลิอยู่ตลอด แต่ว่าพวกขี้ดื้อและก็มึนสุดก็มีแต่สองเสี่ยวขี้เหล้าเพิ่นนี่ล่ะ
ชุยางแห้งแล้วบักหามึงกูก็ย่างค่อยๆจะได้ละหมอ มันมีหูเดียวกูเบิ่งก่อนเฮ้ยบ่ได้หมอกูเบิ่งก่อนเฮ้ยมึงชุยากมังอันนี้บ่ได้หมอกูเบิ่งก่อนอาโกยมันบ่ได้แล้วบอกว่าจอตามมันก็ได้โอเคแขนเป้ายิงฉุบกัน สิเว้าแห้งหลายหมอมามามึงห้ามโกงกูเด้อ อาโกยแพ้อีกแล้วกู เห็นยังหมอหมอ จะปากจะปาก ว้ายขาว พอแล้วมึงกูเบิ่งน้ำแน่ ไว้อีกจักหน่อยหมอ ว้ายขาวขาว พอแล้วให้กูเบิ่งแน่เอามาเบิ่ง อุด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 บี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 อาโกยหาแดกดากมึงเอ่ยมาอย่างเด้นอตอนนี้แม่นผู้ใดซ่อมเบิ่งกูอาบน้ำบ่วะ ห่วยแล่นทำแม่หมออาโกยหามึงเอ่ยบ่เห็นหยังช้ำ ผู้ใดวะ มักใบมึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่อุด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 แม่มึงบอกมึงมานี่ดู อย่าหาเฮ็ดจักเถื่ออีกเด้ออุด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 ไปเมื่อ บักห่านี่แหมตีกระตายซื่อๆ อุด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 สิมาอุดอยู่นี่บ่กอกใส่หัวเด้ หุย อุดอุด แม่มันนี่เห็นของกูเบิด สร้างมันเถอะเว้ยมันผีบ้ามันบ่จักหยังดอก
พอแต่ฮอดยามกลางคืนมา มะลิก็ได้ออกหากิน
ฮะกระสืออีมะลิเอาอีแล้วบ่ได้แล้วแบบนี้ มื้ออื่นกูต้องไปบอกนายบ้าน
พอแต่ตกแลงมา กบเขียดก็บ่ค่อยมี กระสือก็หากินลำบาก
มื้อนี้คือบ่มีหยังกินเลยวะเสียดจังใดดีคือมาหิวแท้น้อฮะงัวกินใส่งัวคือสิหวานจ่วยๆน้อ
เบ้อ เบ้อ
โอ้ยงัวกับมื่นตามองๆทั้งลูกทั้งแม่หิวเด้น้อ ฮะ น้องงัวขอกินได้งัว
เบ้อ เบ้อ นี่แหละพี่น้อง ถึงมะลิสิเป็นกระสือ แต่มะลิก็บ่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อ้อพากันมาหยังน้อ
พ่อใหญ่เมื่อคืนนี้มีคนมาลักน้องงัวพ่อใหญ่
แล้วโตเห็นคนลักบ่
บ่เห็นพ่อใหญ่
แล้วแม่ใหญ่ติ่งเด้มาหยังน้อ
เฮ้ยเว้ามาแล้วขนลุกเมื่อคืนนี่ข่อยเห็นกระสือพ่อใหญ่อีมะลิมันเป็นกระสือ
แล้วเจ้ามีหลักฐานหยังมายืนยันบ่
บ่มีแล้วพ่อใหญ่
เอาแล้วโตก็บ่มีหลักฐานว่าผู้ใดลัก จั่งซี้ก็เอาผิดผู้ใดบ่ได้ ก่อนสิกล่าวหาผู้อื่นก็ต้องมีหลักฐานเด้ เว้าไปมาล่ำมาลอยบ่ได้เด้ แม่ใหญ่นี่ก็คือกัน
สั่นละเมื่อก่อนได้ละพ่อใหญ่เฮ้ยเว้าก็บ่เชื่อ สั่นก็สิได้เมื่อคือกันแหละเด้อพ่อใหญ่
มึงสิไปไสบักโต ห่วยผู้บ่าวก็ไปหาหลินสาวตัว อันนี้แม่นท้าวโจ้ลูกพ่อใหญ่บ้าน เป็นคนหล่อแล้วก็มีเงินเด้หมอนี่ก็ได้ และก็อยากได้หยังก็ต้องได้ ในชีวิตนี้ก็บ่ได้แต่เดือนกับดาว คือบ่ไปอาบน้ำหน้าให้พ่อแน่เว้าคืออมขี้มาว่าแต่งตัวบักหล่อๆสิให้ไปอาบน้ำหน้า ไปก่อนคุณพ่อบ๊ายบาย โอ้ย กูอยากเตะเอาเด้น้อโอ้ย ปวดหัวแต่ละมื้อจักแม่นหยัง มีลูกผู้เดียวก็บ่ฟังความซ้ำบ่จักเรื่องบ้านบ่จักเรื่องเมืองอีก โอ้ย โจเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็คารมดี จีบผู้สาวในบ้านผู้ใดก็มักเด้ แต่ว่าพยายามจีบมะลิส่ำใดมะลิก็บ่เคยสนใจ จึงเฮ็ดให้โจรู้สึกท้าทายและสิเอามะลิมาเป็นเมียให้ได้ ขายหยังน้อยล่ะ
บ่มื่นตาติบ่ขายแต่มักฮุ่งอยู่นี่
อ้ายว่าเซาซะขายตำบักหุ่งหั้นนะมันเมื่อยได้อีหล่ะหอบเสื้อผ้าไปอยู่นำอ้ายซะเนาะเงินก็มีเป็นหีบทองก็มีเป็นปีดข้าวสารก็มีเป็นถัง
ฮ่ายข่อยเมื่อยนำเจ้าเด้เนาะแซ่ข่อยเว้าแนวใดดี
เป็นเมียอ้ายซะละเป็นเมียอ้ายมีแต่ทาแป้งแต่งตัวนั่งจิคืออยู่เฮือน
โอ้ยผู้สาวเขาบ่มักเว้าจั่งใดเขาก็บ่มักหั้นแหละ
อย่ากวนตีนเด้อหำเคยถูกเตะแล้วบ่เหรอ
ก็เอาติแหละบ่ได้มีตีนแต่เจ้าผู้เดียวตั่ว
โอโตมึงเก่งซะบ่บักหำ
สุมาตีกันอยู่ฮ้านข่อยเด้อโตตังข่อยเพและด่าแม่เด้อ
ฮึ่มๆบักหำมึงอย่ามื้อนี้กูมาผู้เดียวซื่อๆเด้อเสร็จแล้วมึงถูกเตะแน่นอน
ฟันศอกจะบ่บักห่านี่ก็ได้มาชี้หน้ากูอยู่
<coughs> ฝากไว้ก่อนมื้อหน้ามึงเจ็บตัวแน่นอน
สิไปไสอ้ายตึงบ่ซื้อตำบักหุ่งซอยบ่มื้อนี้มื้อนี้เงินอ้ายเบิดซื้อเหล้าเบิดแล้วหามันเอ้ยเนาะสแต็กแต่เหล้าข้าวบ่กิน
สีแลงๆหน่อยหนึ่งมะลิก็มักออกไปหาอยู่หากิน หาสอน กุ้งปลาซิว หากินตามธรรมชาติ โดยมีองครักษ์ก็คือเก่าหั่นแหละ ท้าวใบ้ไปทางใดก็ไปนำได้บักห่านี่ก็ได้
อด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 สีอุดอุดอยู่หันแหละย่างไวๆแน่มันค่ำแล้ว อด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  ได้อยู่บ่ใบ อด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  สอนต่อไปกูบ่ลงไหนปิงสิจับกู
จนตะเว็นตกดินก็พากันกลับเมือ
ใบมึงสิย่างไวหลายท่ากูแน่
อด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  มะลิก็บ่ค่อยมีหมู่เดะก็อาศัยท้าวใบ้นี่แหละเป็นหมู่ ผีบ้าแต่ก็บ่มีพิษมีภัยเดะหมอนี่ก็ได้
เอ้ามึงเฮ็ดหยังนี่
โตจัดการบักใบเอาบักใบไปถิ่มทางนี้เฮาจัดการเอง เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นเนาะบักโจวางแผนจับโตมะลิไปเฮ็ดเมีย ว้าย นี่แหละวาสนาบักโจ อยากได้หยังก็ต้องได้ อืมจีบดีๆบ่มักก็ต้องเจอวิธีแบบนี้แหละอืมตื่นขึ้นมาก็ได้ไอ้โจเป็นผัวโดยบ่ฮู้โตเลยแหละอีหลาอืม
เออบักชัวชัวหลายตายซะบักฮามึง มะลิมะลิ ตื่นอีหลาตื่น โอ้ยยังบ่ตื่นอยู่เอาต่อเฉพาะนอกกู โฮโฮโฮอยากเป็นฮีโร่สบบักหำตายฉบักฮีโร่ไงลูกพี่ลูกพี่ตื่นลูกพี่ โอ้บักฮานี่มาตีหัวกู มึงตายแน่นอนโตเอาบักนี่ไปถิ่มทางนี้เขาจัดการเอง หัวหัวไปใส่
ฮะผีกระสือ เรื่องนี้ยังบ่ทันจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามตอนต่อไป